gograph EP นี้เราจะพามากินกันแบบจุกๆใน TOKYO ทั้งหมด สิบเอ็ด ร้านด้วยกัน มีตั้งแต่ร้านที่ราคาแพง ยันร้านที่ถูกรับได้ บางร้านก็กินสนุกมาก แล้วก็บางร้านเนี่ยก็อร่อยจนทุกคนประทับใจ จะมีร้านไหนแล้วเราไปกินอะไรมาบ้าง ถ้าพร้อมแล้วยกทีมไปกินกับครอบครัวเรากันเลย ทริปนี้ค่ะ เราเพิ่งลงเครื่องมาปุ๊บ จากสนามบินแล้วก็มาที่ซึกิจิเลย เพราะว่าเราลงเครื่องมาเช้ากว่าจะออกมาก็แปดโมงก็เลยเป็นเวลาอันดีที่เราจะมาซึกิจิไปเลยจ้า เพราะยังไงก็เช็คอินโรงแรมไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยมาหาอะไรทานค่ะ มาทานเล่นๆนะจริงๆก็ไม่ได้หิวหรอก คนไม่เยอะมาก ตอนนี้เรามาเช้ามาก ตลาดปลาซึกิจิเนี่ย ก็ยังถือเป็นอะไรที่เราอยากไปทุกครั้งที่ไป TOKYO นะ อาจจะเพราะบรรยากาศการกินในตลาดเนี่ยมันก็สนุกสนานแล้วก็ชิลๆ เป็นอะไรที่ครอบครัวเราจอยมาก เนื้อชนิดหนึ่งเลย เนื้อแน่นเนาะ ถือว่าเป็นการ lift up mood จากการมาถึงตอนเช้าๆได้ดีทีเดียว มีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก อ่า ร้อนๆเลยค่ะ เออ ร้อนมากลวกปาก หอยนี้หน้าตาประหลาดมาก อะไรอะอือมันหนอฟ้าฟ้ารสชาติ เดี๋ยวเรามาลองอุนิตัวแรกค่ะ จิ้มไหมจิ้มเกลือนิดนึงแล้วกัน ปึ๊บ อืม เค็มไม่น่าจิ้มเกลือเลยอ่ะ งำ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 เย้หลอกกล้องเหรอ ไม่กินด้วย ยังถืออยู่นางหลอกอ่ะ อ้าว ปู่กินแทน อันนี้เป็นร้านไข่ค่ะ ที่ทุกคนต้องมาต่อ เป็นไข่แบบร้อน ส่วนแบบเย็นก็คือเอาได้เลย อืมอืมอร่อยนะแต่มันหวานหวาน
เนาะ
อ่าให้ชิม
หวานหวานเค็ม
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
ถ้ากินแบบจีนๆนี่ก็จะออกเค็ม มากกว่า นี่มันออกหวานหวานเค็มๆ
แล้วปลาวาฬ
อันนี้คืออะไรคะ
เนื้อปลาวาฬ
เนื้อปลาวาฬเหรอ
อ่าเนื้อปลาวาฬอย่างนี้นะ
โอ้เป็นยังไงชิมสิ
กินนี้
มันเหมือนเนื้อไหมเหมือนปลาหรือเหมือนอะไร
ไม่อธิบายลำบาก
ขอชิมแล้วกัน เฮ้ยมันดุยดุยอ่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนไส้ไก่หรือแบบ มันมันนิ่มๆอ่ะ
แต่มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นอยู่นะเออมันมีกลิ่นอยู่ไม่กลิ่นปลาวาฬ
ขาวนิดๆแต่เคี้ยวง่ายไม่เหนียวนะ ป้าชิมไหม
คำเล็กคำเล็กไป
รสชาติเหมือนอะไรปะ
อ่า
รสชาติเหมือน
มันก็เหมือนเนื้อเนื้อนะ
แต่นิ่มๆ
มันก็ใช่ก็เหมือนเนื้อเนื้อใช่
เหมือนเนื้อ
มันมันเป็นแมมโม่ไง
อืมเหมือนเนื้อเนื้อ
แต่ว่ามัน
เหมือนเนื้อวัว
แบบนิ่ม
อืม
แบบยืดยืดอ่ะ
นี่ค่ะวันนี้เรามากินมื้อเย็นกันที่ร้านยากินิคุที่ชื่อว่าจัมโบ้ค่ะข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ได้ห้อง private ด้วยค่ะ
เอาเปิดหลอกให้ถ่ายถ่ายหน้าฉัน
โอเค
นี่คือลิ้นวัวใช่ไหม
อืมใช่ลิ้นวัว
เมนูที่เราว่าเด็ดที่สุดแล้วก็ประทับใจมากๆก็คือตัว signature เมนูเป็นเนื้อย่างจุ่มไข่ดิบ ความเค็มผสมกับความหวานคือมันนัวแล้วก็ลงตัวมากๆถือเป็นเมนู finale ของมื้อนี้เลยนะ
ไข่อ่ะไข่มันทำให้มันแบบละมุนใช่ มาก มันติด
มันนัวมันนัว
เออมันนัวมันนัวเออนัวประโยคเนี้ย เหมือนที่คาดหวังไหมจริงๆเนื้อนี่ค่อนข้างคุณภาพดีมากเลยโดยเฉพาะตัว signature ตัว signature นี่แบบกลมกล่อมให้เขาทำให้เนี่ยอร่อยเลยเนื้อนิ่มเลย เนาะ
สเต็ก
ระวังลื่นนะ
สุดยอด
แล้วก็
แล้วก็มีคนเสิร์ฟเป็น ชาวอินเดียหรืออะไรทำนองนั้นแหละ
แล้วทำไม
พูดภาษาอังกฤษได้
อ่าบริการดี
แล้วก็บริการดี ย่างให้อย่างดีเลย
เด็ดมาก
มาก
ตอนนี้เรามาแถวนากะเมกุโระแล้วค่ะ ตอนเช้าแต่ว่าอาจจะยังเช้าเกินไปนิดนึง ร้านอาหารมันเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมง เราไปรอต่อคิวราเมงกัน นี่คนยังไม่มา นี่เขาก็จะเปิดเลย มาค่ะ เราเป็นสามคนแรกของร้านวันนี้
คืออะไรอ่ะ
เขาถามเขาดิมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็ต้องกดตู้เอาเองนะจ๊ะ เป็นซุปไก่ ส่วนอันนี้เป็นซุปโชยุ แล้วก็อันนี้เป็นซุปปลาแห้งซาดีน มากินกันค่ะ อืม รู้สึก healthy อ่ะ เขาให้น้ำจิ้มมาด้วยนะ เป็นน่าจะเป็นเหมือนวาซาบิ สักอย่าง ไปค่ะ กินค่ะ คนนี้หิวค่ะ คนนี้กินข้าวเช้ามาแล้ว ก็ยังกินอีก เมื่อกี้ก็เป็นร้าน average กันธรรมดาธรรมดา หาง่ายกินง่าย ไม่ต้องต่อคิวค่ะ มีทั้งซุปไก่ เกลือ ซุป soy sauce แล้วก็มีซุปปลา แต่ว่าซุปปลานี่คือคุณพ่อเตือนว่า ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นปลาก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่ากลิ่นมันแรงใช่ไหม
ปลาซาดีนแห้ง
ปลาซาดีนแห้ง อันนี้คือร้านชาบูที่เรามากินค่ะ มีห้อง private ด้วยนะคะ ข้อดีของร้านนี้ค่ะ คือมันปิดดึกมาก ใครติดช็อปติดทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็คือปิดห้าทุ่มจ้ะ สั่งเป็นเซต เซตหนึ่งกินได้สามคนนี่ให้ดูเนื้อ เป็นน้ำใสเนาะของเราปึ๊บ จิ้มน้ำจิ้มปึ๊บ อืม กินสไตล์แบบญี่ปุ่นก็คือไม่มีพริกขี้หนูนะ แบบบ้านเราไม่มีนะ อันนั้นก็คือเป็น local เป็นไทยเวอร์ชันนี้เป็น Japanese version เนื้อมันดีแหละ แค่น้ำใสก็อร่อยละ เส้นมาแล้วจ้า อืม อืมอร่อยมันเหมือนอูด้งแบบแบน
อืมใช่เหมือน
อร่อย สำหรับข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้ ก็คือคนรีวิวกันเยอะมาก จุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็คือเขาย่างสดๆให้เราทานเลยนะ รสชาติกำลังดี ไม่หวานแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไป มีตับปลาไหลให้ลองด้วย มันก็จะแปลกดี แล้วก็ส่วนไข่ม้วนก็เป็นไส้ปลาไหลนุ่มๆ อร่อยดีนะ เช้านี้ค่ะ เรามากินซูชิกันในย่านชิบูย่า ชื่อว่าร้านซูชิโนมิโดริค่ะ อ๋อ มันเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ เขากำลังเตรียมตัวอยู่ นี่คือคนที่เขามารอคิว กินร้านเดียวกับเรานะ ที่นี่อยู่ในห้างค่ะ ก็คือหาง่ายเนอะไม่ยาก นี่นะคะ ต้องมาสั่งเองนะ เป็นเมนูออนไลน์ เอ้ย เมนูดิจิตอล กดเป็น Midori Signature Set ไหม อันนี้ก็คือตามเมนู list ที่เขามีให้มา จิ้มเข้าไปอีกที แล้วก็ add to cart ได้เลย แค่นี้เอง ซึ่งอันนี้มันก็จะอยู่ในเมนูแบบนี้ นี่ค่ะ เขามี appetizer อะไรนะ ไข่ตุ๋นกับมันปู อืม มันและเค็ม เดี๋ยวกินจากอันนี้ก่อน แซลมอน เห็นหรือเปล่า อันนี้ไม่คาดหวังมาก แต่ที่สำคัญคือที่เนี่ยราคาถูกนะ กุ้งหวานค่ะ เราชอบเก็บอุนิ หรืออะไรแบบพริกๆไว้ท้ายๆ อันนี้คือปลาซาบะที่เขามาทำเป็นซูชิ เป็นของที่ถ้ามาที่นี่ต้องมากินค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวจะมาชิมกัน อืม ไม่เหมือนซาบะที่ไทย มันมาก ไม่คาว ถ้าใครชอบซาบะนะ ต้องลองให้ได้ อันนี้ค่ะ คืออันที่เรารอคอย เฮ้ย มันเป็นไข่ปลาทั้งอันเลยอะ กินกับสาหร่าย เขาให้มาใช่ไหม ห่อไป แบบนี้นะจ๊ะ เน็ตเน็ตเต็มคำ แต่สำหรับเราเค็มไปหน่อย อ่าสำหรับมิกกี้ค่ะ เพิ่งกินซูชิมาปาให้รีวิวยังไง
ราคาถูก
แทบจะ สามพันบาทอะ
จุกๆเลย
จุกจุก
แล้วก็รสชาติดี
อืมใช้ได้
ใช้ได้สด
สด คุ้มราคาก็คือตกคนละ
คุ้มมาก
หนึ่งพัน บาทอะทุกคน
ถูกและ
สิบห้า คำพันหนึ่งคุ้มมาก ก็มากินได้ค่ะ อยู่ในชิบูย่าอยู่ในตึก
ร้านหลากหลายมาก
ช้อปปิ้งเดี๋ยวส่งชื่อให้ ฮัลโหลมิกกี้ค่ะ นั่งแท็กซี่ สิบห้า นาที สองพัน เยนเท่านั้น ถือว่าโอเคนะ รถไม่ติดด้วย แล้วก็มาถึงแล้วค่ะ ร้านเป็นอิซากายะที่เราจองมา เดี๋ยวจะเข้าไปดูรอนัดไว้ตอน ห้าโมง ตอนนี้มาถึงก่อน ห้า นาทีค่ะ แต่เดี๋ยวเข้าไปเอาโต๊ะแล้วร้านนี้ก็เน้นไปกินเอาบรรยากาศ กินอาหารที่เขาปิ้งย่างให้ดูตรงหน้า เขาจิบไปพลางๆ แล้วก็ enjoy กับวิธีการเสิร์ฟของเขาที่เรียกเสียงเฮฮา คือมันสร้างความสนุกสนานมากๆ ร้านนี้ค่ะน่ารักมาก เสน่ห์ของเขาก็คือให้เราเลือก ingredient แล้วเขาก็จะใส่ไม้พายยื่นมาให้เรากินค่ะ แล้วเราก็รับมาเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็กิน อันนี้เป็นเห็ด แต่มันมีทั้งเนื้อทั้งเห็ดทั้งทะเลนะจองยากด้วยนะร้านเนี้ย เราเลยต้องมากินตอนห้าโมงค่ะ เร็วมาก แต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าอย่าไปกินเอาอิ่มกับร้านแบบนี้ เดี๋ยวจะเจ็บหนักมาก เพราะราคาเนี่ยแรงเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ต้องจองล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่าร้านเนี่ยถือเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาเปิดหูเปิดตาที่นี่เลย
ว้าวควันขึ้นไหมโออิชิป่ะโอ้
อร่อยดีค่ะ ก็คือเอาทุกอย่างมาปิ้งมาย่างให้เรากิน เป็น ingredient ล้วนๆเลย ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วค่ะในร้าน บรรยากาศสนุกสนานขึ้นมาก แล้วก็มีเมนูลับอยู่เต็มเลย ซึ่งเราอ่านไม่ออกค่ะ มันจะอยู่ในป้ายที่เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น แอบดูแล้วกันว่าคนอื่นเขาสั่งอะไร แล้วเราก็ค่อยสั่งอันนั้นก็ได้ค่ะ คือคอนเซ็ปต์ที่เนี่ยมันจะเป็นแบบ ไม่ต้องทำยาก แต่ ingredient สด ของสดของแปลก ก็อยากให้มาลองกินกัน สนุกดีค่ะ เหมาะกับมาทานจิบๆ แล้วก็จิบแอลจิบอาหารแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ full meal แต่จริงๆเลยมากินเยอะก็ได้ แต่มันต้องค่อยๆกินไปสั่งไปคุยไปเติมนู่นเติมนี่อย่างเงี้ย เห็นใครกินก็ค่อยสั่งเพิ่มแบบนี้ค่ะ เยี่ยมมาได้ มากินมื้อเย็นค่ะ ยากิยูโอเหรอ อยู่ในตึก นี่ เดินเข้าไปเลย ขึ้นลิฟต์ไปชั้นห้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยากิอุโออิชิกาวะที่โรปงงิค่ะ ซึ่งยากิเนี่ยก็แปลว่า grill ใช่ไหม แล้วก็อุโอแปลว่า fish ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมากินพวกอาหารทะเลที่เชฟเนี่ยมา grill ให้บนเตา ติดตามค่ะ อือฮึ โอ้ น่ากินมาก ความมันรวมตัวกันในปาก อื่นอยู่ที่นี่อร่อยเลย แล้วก็ข้างหน้าตอนนี้มีซูชิมารอรอกินแล้ว ที่นี่เขามีแบบทำอาหารไปแล้วก็เอาไฟฉายส่องให้ด้วยนะสำหรับพวกเราชาวชอบถ่ายรูป เมนูก่อนสุดท้ายค่ะ บะหมี่เย็น แต่เป็นบะหมี่เย็นสไตล์เกาหลี ให้ดูเส้นเป็นแบบนี้ เหนียวอ่ะ เหนียว
เหนียว
เหมือนกินหนังกระติกนิดๆน่ะ เป็นสไตล์เหรอ มันเป็นสไตล์เหรอ ซดน้ำก่อน
เค็มปีเลยซดเข้าไปทำไม
เค็ม
เค็มปีเลย
เค็มจริง เหมือนกินเส้นพาสต้าที่ยังไม่เดนเต้ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือของหวานค่ะ ยกให้มื้อนี้เนี่ยเป็น finale อาหารทะเลแบบโอมากาเสะที่พวกเราชอบกันมาก เขาย่างให้ดูสดๆตรงหน้า และรสชาติก็คือเกินคำบรรยาย บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคา ใครสนใจก็อย่าลืมจองล่วงหน้า เช่นเคยจ้า นี่ค่ะ ได้รางวัล Trip Advisor แล้วก็ Best Ramen สองศูนย์หนึ่งสาม สองศูนย์หนึ่งสี่ ด้วยนะ โอเคละราเมงนี้ต้องเด็ด ร้านเล็กๆเลยค่ะ เส้นก็ดีค่ะ ไม่รู้สึกว่ามันเล็กกว่าปกตินะ
เส้นราเมงเจมันใหญ่
อืม อืม แต่ชาชูก็แอบเค็มอยู่นะ กินไปกินมาก็เริ่มเค็มแล้วค่ะ ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ แต่ไม่ได้แบบว้าวซ่ามาก อีกหนึ่งร้านราเมงที่กินง่ายๆค่ะ แถวๆโอโมเตะซันโด ร้านนี้เลย ราคาไม่แรงค่ะ ถือว่าคนไม่เยอะนะ ปกติเคยมากินที่นี่ คนเยอะกว่านี้เยอะมาก อาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย ก็เลยรอไม่นานค่ะ แค่กดตู้แป๊บเดียว แล้วข้างในก็โต๊ะว่างอยู่ ใส่ผ้าพันคอแป๊บ จะได้ไม่เลอะ วันนี้สั่งเป็น ซิตรอนชิโซะ นี่น่าจะมีความเปรี้ยวความเค็มเป็นซุปเกลือราเมงค่ะ มาชิมกันเลยจ้า ร้อนแต่สดชื่น น่าจะกินแบบเย็นเนาะ ถ้าเป็น summer แบบนี้ต้องกินแบบเย็น มีไก่ทอดด้วย มีคาราเกะ
เออมีไก่ทอดด้วยแปลกมากเลย
อีกเมนูที่ดังของที่นี่คือ sweet corn butter ใครมาก็อย่าลืมมาลองด้วย ตอนนี้เรามากินชาบูเซนค่ะ เป็นชาบูหม้อเดี่ยว เหมือนโอเคชาบูบ้านเรา แล้วก็เลือกเซตว่าจะเอาไหน A B C เราเลือกเซต B แล้วก็ appetizer เราเลือกเพิ่มเป็น อ่ามะเขือเทศสลัด ใครจะเลือกอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน ใกล้เนื้อแผ่นบางสไลด์มา เนื้อดีน้ำจิ้มเปรี้ยวนิดนึง น้ำจิ้มไม่เหมือนบ้านเราเค็มน้อยกว่าแต่เปรี้ยวกว่านะอันนี้ เนื้อก็คุณภาพดีแบบบาง มีแปดแผ่น บางแต่ใหญ่ ตอนสุดท้ายเขาทำซุปให้ด้วยค่ะ ตักซุปมาให้ด้วย แล้วเขาก็คอยตักความมันออกจากหม้อให้ด้วยนะ เป็นซุปเนื้อใสๆ ใช้ได้ เมื่อกี้ที่นี่ที่ที่แตกต่างกับร้านชาบูที่ไทยนะ เราว่าน้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำจิ้มซอสงาเขาอะมันไม่เหมือนซอสงา มันเหมือนเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่มันเหมือนแบบสุกี้เรือนเพชรบ้านเราอะถ้าใครชอบสุกี้เรือนเพชรก็คือน่าจะชอบน้ำจิ้มอันนี้ แล้วก็เขาจะมีพริกอะน้ำมันงาที่เป็นพริกใส่เติมเข้าไปด้วยให้มันเผ็ดขึ้นนิดนึงยิ่งเหมือนสุกี้เรือนเพชรเข้าไปใหญ่เลย ก็ถ้าใครชอบต้องชอบที่นี่แน่นอน นี่ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ที่ TOKYO เนาะ ก็ใครชอบร้านไหนหรือเคยไปกินร้านไหนอยากจะแนะนำเราหรือว่ามีร้านอะไรมาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ไปละค่ะ